ไปไปถ่ายตอนเด็ดเถอะรอเขาได้
เออ ติท่านบ่ละข่อย เขายังทายเร็ว พี่น้องเอ้ย น้องมานำกันเพิ่นเห็นเฮ็ดโคโมอยู่ เฮ้ย พี่น้องสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเจอกันกับ nookao อีกแล้วพี่น้องเอ้ยกะพาพี่น้องเข้ามาป่าละค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ป่าเห็ดค่ะ มากับน้องพิญญาเก่าแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าน้องพิญญาน่ะเขาเจ้าพากันได้ค่ะ แต่ว่าหนูขาวนี่เศร้าเมียก่อนค่ะพี่น้องเพราะว่าขาวกับเศร้าเมียค่ะท่านได้พ่อดอกอยู่เดี๋ยวว่ามึงน้ำกันค่ะว่าเฮามื้อนี้จะได้เห็ดสมองวัวกลับบ้านบ่เนาะพี่น้องเนาะแบบนี้แต่โอ้พอแล้วพี่น้องเอ้ย
จ้ามันอยู่สิ
อืม
มันบ่
งามเนาะ ดอกที่สามแม่นบ่
จ้า
โอ้โหดอกเห็ดงามคัก พุ่นน่ะ มันมาตีได้ อืมหาหมานคัก เขาท่านได้อยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาไปหาเลาะมึงนะ ว้ายเห็นแล้วพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยหายากครับ ป้านี่หายากแฮง แต่ว่าก็งามค่ะพี่น้อง เห็ดสมองงัวค่ะ Korvasieni อุ้ยดีเด้นี่เด้นี่เด้นี่เด้พอแล้ว มันอยู่ไกลกันนี่ตอนนี้ อยู่ไกลกันเลย อุ๊บ นี่ เห็นแล้วค่ะพี่น้อง สวยด้วย งามคัก บลูเบอร์รี่เฮากระดกคักดกแน่ค่ะพี่น้องเอามึงนะ บ่มีบ่มี ได้ได้ดอกไป ว้าย อ๋อ ได้สองดอก มากับน้องพิน เขามาสนอยู่นี่ตอนไหนพี่น้องเอ้ย ย่างสามรอบนี่ก็บ่เห็น ย่างสามรอบแล้วก็บ่เห็น งัดเอา เอ้ย เอาได้ไหม เออฮะ โอ้ย ได้อยู่แต่ว่าอยู่ในเงา เงาไม้ โอ้ย โอ้ย ได้แล้วค่ะ ได้สามดอกอยู่พี่น้องเอ้ยหายากคัก ป้านี่หายากแห้ง ได้สามดอกอีหลี ใส่ตาก่อนตายพี่น้องเอ้ย
เดินมากับ
คนเห็น
สุดเนาะไป
เออ
เดี๋ยวติ
เอาสั่น
ไปไปถ่ายตอนเด็ดเถอะรอเขาได้
เออ ติท่านบ่ละข่อย เขายังทายเร็ว พี่น้องเอ้ย น้องมานำกันเพิ่นเห็นเฮ็ดโคโมอยู่ โอ้ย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 แต่มันตาดีแท้ เอ้า
นั่งรถมาเห็นเสยเนาะ
อื ม กำลังฉีไปอีกป่าหนึ่งค่ะพี่น้อง
โอ้บ่ได้เอามีดมาเด้อขอโทษขออภัย
มาพอ เออบ่ได้บ่เป็นหยัง
ปาดข่อยคือตาดีแท้เอา
อืม
ปูนดอกหนึง
พูนอีกดอกหนึ่ง เอาสิ ไป กำลังสิไปป่าอื่น
ปูน
พูนอีกดอกหนึ่ง หมายความว่าเอี่ยมาบ่ถึง
เด็ดเอา
อืม
แม่นบ่ล่ะเอ้ย
อ่า
ตาหนูนี่คือดีแท้
หมายความว่าเอี่ยมาบ่ถึงเอี่ยมาแค่ฮอนนี่เอี่ยก็กลับคืน เออพี่น้องเอ้ย นาตีได้บักคักเลยหามึงน้ำมันนี่นาตี หมูตะพอค่ะพี่น้อง งามกันล่ะ ดอกงามเหมือนกันนี่ ดอกงามค่ะ อืม แต่ว่าดอกเป็นสีบางๆอืม โอ้ยดอกบางแฮง โอ้ย หายาก สามสี่โมงแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยดอกสุดท้ายแล้วมึงหายากคัก อ่ะตัดขาอุ้ย น้องนาตีได้ผู้เดียว คลิปนี้คือจบแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีดอก เออเบิดแล้วบัดนี้กลับบ้านเฮา
อ่านเนาะ
มีอยู่แต่ โอ้ย
ดอกมันแห้งแหม
เออดอกแห้งเอาโลดบ่เป็นหยังดอก
นี่ อันนี้
นี่เด้ ดอกแห้ง
อันนี้บ่แห้งดอกแต่ว่ามันน้อย
เอาได้อยู่ยังไงก็ได้อือหือ งามอยู่ โอ้ย
ตาดีแท้ล่ะ
ได้ผู้เดียว
สามดอก
อืม